ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ท้องไส้ปั่นป่วนขณะอยู่ในลิฟต์ แต่แล้วคุณก็ควบคุมลมในท้องไม่อยู่ คุณเผลอผายลมอย่างเงียบเชียบในลิฟต์นั้น แต่กลิ่นนั้นจัดได้ว่าเป็นฆาตกรเงียบที่แสนเลือดเย็น ทุกคนในลิฟต์มองไปมองมาอย่างเลิ่กลั่ก แล้วหันมามองที่คุณ ไปดูกันค่ะว่าแต่ละ MBTI จะแสดงออกอย่างไร จะพูดอะไรออกมากันนะ และในใจเขาคิดอะไรอยู่ INTJ กลิ่นมาจากระบบระบายอากาศหรือเปล่านะ INTJ พวกเขาจะรักษาภาพลักษณ์ มี self-control ในระดับที่สูง ไม่ชอบเปิดเผยความรู้สึกในที่สาธารณะ ภายนอกจะดูสงบนิ่ง แต่ภายในจะกล่อมตัวเองด้วยเหตุผล พวกเขาจะเป็นสายปั้นหน้าเย็น ยืนนิ่งราวกับ AI INTP สงสัยระบบฟอกอากาศลิฟต์มีปัญหาแฮะ INTP พวกเขาจะถนัดใช้ตรรกะกลบเกลื่อนอารมณ์ ใช้ความคิดสร้างเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจ INTP จะกลายเป็นสายแถเนียน ขมวดคิ้วราวกับคำนวณสูตรฟิสิกส์ ENTJ แอร์ในลิฟต์น่าจะมีปัญหาเรื่องระบายอากาศนะครับ ENTJ เขาจะควบคุมสถานการณ์ไม่ทำให้ตัวเองดูเสียเครดิต พวกเขาจะปั้นหน้าราวกับเป็น CEO ไม่รับไม่ปฏิเสธ ENTP โห ใครปล่อยแก๊สพิษเนี่ย ใครทำขอจับมือหน่อย ENTP พวกเขาจะใช้ไหวพริบสูงในการเบี่ยงเบน หยิบสถานการณ์น่าอายมาเล่นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ENTP จะเปลี่ยนจากดราม่าให้กลายเป็น comedy แล้วคุณอยู่ MBTI ไหน และจะทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้ คอมเมนต์บอกเราได้นะ